กิจกรรมตรงนี้ค่ะเป็นการหมุนเวียนนะคะแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้มาเจอกันนะคะเราก็ได้รู้จักกันเพื่อ
แต่ผมดูแล้วการอาชีพนี่ผมอยู่อันดับหนึ่งใน141โรง นี่คือ บอกให้น้องๆและทีมงานแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่มาบริการวันนี้เป็นสาขาวิชาการโรงแรมนะครับ ตอนนี้เตรียมการนอนไม่หลับใช่ไหมลูกเมื่อคืน รู้นะว่าเวลาเสิร์ฟเข้าทางด้านขวาผมก็สืบมาแล้ว แล้วเวลาเขาขานมือเขามีหลักสูตรเรียน นี่คือ เราฝึกเด็กเพื่อที่จะไปสู่ การมีอาชีพมีงานทำ
หรือมาเรียนกับของผมแบบนี้ครับ เราอำนวยความสะดวกให้กับท่านนะครับถ้าอยู่ใกล้ตรงไหนใกล้พระโคใกล้สิงหนครวันนี้ผู้ในการทั้ง11แห่งมาเกือบครบนะในการเสียทวีสงขลามาใหม่ครับ เป็นที่เอกนะท่านผอ.พานุวัฒน์นะครับสุชนะ ชนะนะครับพอท่านธีระครับนี่ตัวแทนของท่านผอ. ก่อน ของสจเรื่องของ ฉลาดวุฒิฉลาดที่
วันนี้ขอนำผู้บริหารโรงเรียนขยายโอกาสมาด้วยนะคะจากโรงเรียนคลองบ้านคลองนกกระทุงค่ะและท่านรองพิรดาจากโรงเรียนวัดหูแรกค่ะ ฉันเกษียณกำลังคิดว่าจะมาหลักสูตรไหนดี จะช่างไหนดีก็สนใจช่างเสริมสวยเหมือนกันค่ะเพราะรู้สึกว่ายังไม่สวยอยากสวยมากกว่านี้นะคะก็ วันนี้ดูแล้วมันมีเนาะการจัดการเรียนการสอนที่ เยอะมากเสียดายเข้ามาช้าเพราะว่า จะได้ไปส่งเสริมเด็ก
ภูมิภาคคือจังหวัดจังหวัดนี่มีชื่อว่าสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด นั้นๆไปของเราก็ประจำจังหวัดสงขลาส่วนโรงเรียนในสังกัดก็คือเป็นสกรระดับอำเภอนั้นๆไป ชื่อเต็มๆก็จะเรียกว่าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
มากเลยค่ะ อาทิตย์หน้าเนี่ยผอ.เจษฎาเจอหนูแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะในเรื่องของเด็กหูหนวกค่ะ ในเรื่องของอาชีพตัวนี้ก็คือสำคัญนะคะ
นักเรียนที่เราจัดการการสอนเนี่ยมีตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เป็นประเภทประจำก็คืออยู่กินนอน 24 ชั่วโมง แล้วก็เป็นไปกลับนะคะ ปีนี้นักเรียนทั้งหมด 335 คนคือ
ใช้ชีวิตตั้งแต่เรียนอนุบาลจนถึง มัธยมปลายอยู่สงขลารู้จักโรงเรียนนี้ชมมากๆนะคะกับผลผลิตที่เห็นลูกๆนักเรียนนะคะนักศึกษามาให้การต้อนรับแล้วก็อาหารการกินดูดีมากค่ะทำให้เราซึ่งเป็นเจ้าภาพรอบที่ผ่านมารู้สึก drop ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าท่านสามารถตอบโจทย์ผลผลิตที่ท่านได้สอนเด็กๆมานะคะ เห็นภาพบรรยากาศการจัดห้องประชุม หรือแม้แต่อาหารที่เราได้รับประทานเนี่ย วันนี้อิ่มไปถึงเที่ยงแล้วนะคะแทบจะไม่ต้องทานมื้อเที่ยงเลยนะคะ
การอาชีวศึกษานั้นมีสถาบันการอาชีวศึกษา และสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรทั้งหมด 23
ชาติเนินพรหมครับศึกษานิเทศเชี่ยวชาญนะครับทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาศึกษาภาคใต้นะครับ ดูแลทั้งหมด ภารกิจตรงนี้เราก็คือว่าทำหน้าที่ในการส่งเสริมพัฒนาโดยเฉพาะตัวหลักสูตรใหม่ของอาชีวศึกษาเรา 67 ที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยทำอาชีพได้ก็คือเน้นตัวสมรรถนะและก็ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่อิงมาตรฐานอาชีพ นอกจากมีหลักสูตรที่เป็นปกติแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เป็นตัวระยะสั้นนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเชื่อมโยงและก็เอามา upskill ได้ เรียกว่าต้องเป็นผู้รู้ในการใช้ต้องรู้ในการที่จะสั่งการให้
กับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกทองนะครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาและก็อำเภอรัตภูมิแล้วก็อำเภอควนเนียงนะครับนะวันนี้ก็ มาในฐานะตัวแทนนะครับผู้บริหารโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ซึ่งก็ดีใจครับที่ได้มาเห็นบรรยากาศ